สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับมังงะเรื่องจอมยุทธ์ภูตถังซาน ภาค สอง ตอนที่ หกสิบหก นะครับ ไปชมกันเลย ก็ไปได้เข้าไปดูในจิตใจของหวังตงนะครับ เกิดอะไรขึ้น ใครมันบังอาจมาทำร้ายเสี่ยวตงของข้า มันผู้นั้นต้องตาย นั่งลงก่อน มันไม่มีอะไรหรอกนะข้ามั่นใจเราอย่าไปขวางเส้นทางการเติบโตของหวังเสี่ยวตงเลย ยังไงข้าก็ยังกังวลอยู่ดีนะท่านพี่ ข้าอยากจะไปที่เช็ค ใครมันทำร้ายเสี่ยวตงต้องตาย พอได้แล้ว ข้าวางแผนเอาไว้หมดแล้ว เจ้าอย่าออกไปสร้างปัญหาสิ ไม่งั้นเราก็เอาตามกฎของเราไหม มาสู้กัน ถ้าเจ้าชนะ เจ้าจะทำอะไรก็ได้ ไม่มีทาง ท่านมันโหดเกิน ไม่เอาหน้า เดี๋ยวเฮียเล่นด้วยเอง เอื้อเอื้อ อะ หวังตง พลังนั่นมัน มันเกิดอะไรขึ้น แรงกดดันนั่นมันน่ากลัวจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่เพ้อฝัน ถ้าไม่ใช่เพราะพี่เพ้อฝัน ช่วยไว้ล่ะก็เราคงตายไปแล้ว จิตใจของเจ้าเกือบถูกทำลายแล้วนะ ทำบ้าอะไรฟะ อย่าทำเอาข้ากลัวแทบตาย เจ้าคิดอะไรของเจ้าอยู่นะ ผมขอโทษครับ พลังน่ากลัวจริงๆ นั่นคงไม่ใช่พลังของมนุษย์แน่ๆ ไม่ใช่ใช่ข้าก็กลัวนะ ขนาดพี่เพ้อฝันกับจักรพรรดิน้ำแข็งยังมีอะไรซ่อนอยู่ในตัวหวังตงกันแน่ นั่นคือผนึก เป็นผนึกที่แข็งแกร่งระดับสุดยอด เจ้าเกือบจะสลายหายไปแล้วไง สลายเลยครับ ท่านอีครับ ท่านอีครับ สิ่งนั้นมันทำอันตรายหวังตงหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนของเจ้าน่ะ มีพลังของเทพเจ้าแฝงอยู่ในตัว มันอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้ ถ้าเจ้าดูแลเขาดีๆ ก็ไม่เป็นไรหรอก พลังที่อยู่ในตัวเขาเป็นพลังระดับพระเจ้า มันจะดีติดตัวไปจนวันตาย แต่ข้าแต่ไม่เข้าไปจิตใจเขาอีกก็พอแล้ว แน่นอนครับ ข้าไม่อยากฆ่าตัวตาย เป็นไร วีอาเป็นไรบ้าง ข้าขอโทษ ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าเหงื่อแตกขนาดนี้ล่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ข้าแค่ใช้พลังวิญญาณมากเกินไป ในจิตใจเจ้าไม่มีอะไรแปลกๆ สบายหายห่วง เจ้านี่มันอ่อนแอจริงๆ ไปฟื้นพลังกันเถอะ ดูเหมือนว่าหวังตงจะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในจิตใจของเขา คงไม่บอกจะดีกว่า ทำไมก็รู้สึกแย่แบบนี้ล่ะ รู้สึกว่าเหมือนต้องเผชิญหน้ากับไอ้ที่อยู่ในจิตของหวังตงเลย รู้สึกเหมือนว่าข้าไม่มีทางหนีสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ เช็คเช็คสุดยอดเจ้าหนูวงแหวนแสนปีเช็คชนะแน่ มาดูฝีมือพวกนั้นกันเถอะการต่อสู้ทีมระดับ ระหว่าง เฉียนหลิงกับเช็คการต่อสู้แบบทีมน่าจะเป็นวิธีวัดกำลังรบที่ดีที่สุดเป็นโอกาสที่เราจะตรวจสอบเช็ค เฉียนหลิงเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่ที่สุดที่พวกนั้นเคยเจอในทีมมีสี่วงแหวนหกคนและมี Spirit King ห้าวงแหวนหนึ่งคน กลยุทธ์ของพวกนั้นมีชื่อเรียกว่าคอมโบสี่ทิศสปิริตคู่ หอกน้ำแข็งเพลิงพันเล่ม หัวหน้าทีม เฉินซื่อเป็นสมาเป็น Spirit Master ที่มีฝีมืออยู่ในระดับ Spirit King รับมือได้ยาก แล้วก็ Spirit Master สองคน มีสปิริต น้ำแข็งกับไฟแล้วการป้องกัน จะอ่อนแอแต่ทักษะที่สามารถควบคุมครอบ ครอบคลุมได้ทั้งสนามนั้นสุดยอด ส่วนอีกฝ่ายเช็คดูทำตัวสบายสบายมากวัววีหาวยังไม่ปล่อยวงแหวนออกมา เขาแค่ยืนอยู่ข้างหลังเท่านั้น ยังไงก็เป็นความลับอยู่เขาใช่ภายใต้ของเช็คหรือเปล่าแต่ข้า คาดว่าเขาคงกำลังคิดดีกว่าถอยไป ศิษย์พี่มาน่ารำคาญเสียวงเฉินนี่เจ้า อย่ามาเล็งเป้าหมายของข้าสิเขาจะต้องพ่ายแพ้ให้กับข้า เสี่ยวหงเฉินข้าชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ เลิกมาขัดขาข้าสักทีคิดว่าข้าไม่กล้าสู้กับเจ้าวันเหรอ แง้มแง้มศิษย์พี่มาเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆข้าละกลัวกลัวไอเด็กนี่สู้กันเลยสู้กันเลยการสู้กันเป็นวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดระหว่างลูกผู้ชายข้าแค่ล้อเล่นน่ะ เสี่ยวหมิงข้าจะไปต่อยพี่เจ้าทำไม ตอนนี้ในสายตาข้ามีเพียงคนคนเดียวเท่านั้น หรือว่าท่านพี่จะไปสารภาพรักกับหัววีฮาวใหญ่บ้าตั้งใจดูหน่อยสิแล้วใครมันที่ก่อเรื่องฟะ สองคนนั้นเข้าขากันได้ยอดมาก สามารถสื่อสารกันได้โดยแค่มองตาดูครั้งเดียวก็รู้ว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้ไม่ธรรมดา เจ้าคิดอะไรของเจ้าอยู่นะในทีมมีผู้ใช้ Spirit Weapon ด้วย ความสามารถในการควบคุมของเขายอดมากแม้ในโรงเรียนเราก็ยังหาได้ยาก ดูครั้งเดียวก็รู้เลยว่าเขาใช้ตั้งแท่งถ้าเขาอยู่โรงเรียนเราก็จะไปเป็นพี่น้องกับเขาแน่ๆพายุน้ำแข็งหมุนยักษ์ ทุกคนถอยเร็วทักษะนี้น่ะ สุดยอดมากสามารถครอบคลุมได้ทั้งสนาม ทักษะนี้อยู่ในระดับ Spirit King ดูเหมือนว่าจะเสริมพลังด้วย Spirit Bone ด้วย คู่ต่อสู้จะใช้ความได้เปรียบนี้ในการโจมตีถ้าวางแผนดีๆก็น่าจะพอชนะได้ เช็คจะทำยังไงล่ะ ข้าน่ะคือราชาแห่งน้ำแข็ง หมอนั่นนี่นาอะไรกันพายุน้ำแข็งกำลังหยุดนิ่ง เด็กคนนี้ทำได้ยังไง ออกมา ออกมาแล้วครับ วงแหวนแสนปี หกวง พายุน้ำแข็งกำลังย้อนกลับไปหาโรงเรียนเชียนเชียนหลิงครับ แถมยังแรงขึ้นด้วย พระเจ้าหัววิหาวใช้ทักษะอะไรกันแน่ แค่ท่าเดียวก็สามารถพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ โรงเรียนชินหลิงขอยอมแพ้ครับ สุดยอดมากเช็ควงแหวนแสนปีของวีหาวออกมาแล้ว แข็งแกร่งมาก โรงเรียนเช็คคือผู้ชนะครับ พระเจ้าหรือว่าเขาจะมีวงแหวนแสนปีหกวงจริงๆ ข้าขอไปเช็คอะไรก่อนนะ เจ้าจะไปไหนเสี่ยวหงเฉิน มันจะมีคนที่มีวงแหวนแสนปีหกวงจริงๆเหรอ ไม่ใช่แค่ท่าเดียวก็ชนะแล้ว หัววีหาวทำแบบนี้อีกยิ่งก็ทำให้เขาลึกลับเข้าไปอีก เป็นไงเจ้าสั่นเป็นลูกนกเลยนะ นั่นมันเป็นของจริง เขามีวงแหวนแสนปีจริงๆ เจ้าแน่ใจเหรอ ตอนข้าเด็กๆ ท่านปู่พาข้าไปทางเหนือเพื่อไปหาวงแหวน เราเจอเข้ากับบางสิ่งที่มีสีมรกต นั่นก็คือสัตว์อสูรแสนปี มันเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ที่ข้าไม่มีวันลืม ข้ารู้สึกเหมือนตอนนั้น ตอนที่เด็กนั่นมองมาที่ข้า มันคือแรงกดดันของอสูรแสนปี เช็คนะน่ากลัวจริงๆ ถึงข้าถึงได้ยอมแพ้ให้ บ้าเอ้ย เอาจริงดิ เช็คนะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินที่มีสัตว์ประหลาดแบบเขาอยู่ แต่ว่าข้าหมาลู่หลง ยอมตายได้เพื่อเกียรติของโรงเรียน ข้าจะใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อต่อกรกับเช็ค ข้าขอกลับไปฝึกก่อนนะ จนกว่าจะถึงการประลองห้ามใครรบกวน พลังใจของศิษย์พี่หมาเนี่ยสุดยอด ท่านพี่คิดว่ายังไงคะ อย่าบอกนะว่าหวั่นไหวเพราะเรื่องนี้ นี่มันชักจะเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ ข้าจะเอาชนะเจ้าได้แบบไร้ปราณี ข้าคืออัจฉริยะเพียงคนเดียว ดูเหมือนคนกำลังตกหลุมรักเลยนะคะ เงียบไปเลย ก็จบกันไปแล้วครับ ตอนที่ หกสิบหก นะครับ